มาพาพ่อสาทรพามาดู นาหน่อยครับ วันนี้ ข้าวออกรวงแล้วครับ หอมมะลิศูนย์ห้านะครับ สิ้นเดือนนี้ก็ น่าจะ ออกหมดนะผุหมดนะครับ ตอนนี้เริ่มจะผุแล้วครับ ผลผลิตนะครับ ปีนี้เรามาดูกันเดินไปข้างในนะครับ ว่า ออกหมดแล้วนะครับ อืมมีคนมีคนเขามาหาปลาเหมือนกันนะเนี่ยเขามาแขวนเบ็ดนะครับ อืมได้ยินเสียงปลา พุบพับพุบพับอยู่ ไหนน้องแม่ไปอยู่นู้น แม่อยู่ไหนนะอ๋อแม่อยู่กลางนาเลย ไปดูดูมาแม่ทำอะไร ข้าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอได้ครับ มีข้าวนก ข้างบนนี่ไม่ค่อยมีข้าวนกนะ มีข้าวนกประปรายนะครับ น้ำยังเยอะอยู่นะครับเนี่ย น้ำขึ้น นู่นบึงลึกนะจะลงไปได้ไหม ดูครับผุหมดแล้วนะครับ ผุขาวโพลนหมดแล้วผุขาวหมดแล้ว นี่ก็ เป็นข้าวหอมมะลิศูนย์ห้านะครับของพ่อของแม่ ปีนี้ก็ผลผลิตออกแล้วนะครับ เรียกขนข้าวเมื่อตอนเมื่อตอนออกพรรษานะ ยังไม่ออกนะครับแต่ตอนนี้สิบกว่าวันเอง ได้วันนี้วันที่สิบกว่าสิบวันนะครับมาดูอีกทีก็ ผุแล้วนะครับ พาเข้าไปดูข้างในนะครับ พ่อตาถอนเดินยากเหมือนกันนะคันนาแต่คันนาใหญ่อยู่ครับ ผุหมดแล้วครับ ออกออก ถ้าเป็น ถ้าเป็นผลไม้ก็ออกดอกเนาะนี่เขาออกดอกผุหมดครับ เดิน อย่าล้มนะ โอ้แม่อยู่นู่น แม่เกี่ยวอะไรไม่รู้ เกี่ยวหญ้า แม่เกี่ยวหญ้า โอ้ย โอ้ยตรงนี้งามจังเลยครับ งามมากแต่ข้างบนไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะ นี่กำลังผุเลยครับ ชาวนาเห็นอย่างนี้ก็ดีใจนะครับ ว่าผลผลิตไม่อดแล้วนะครับ โอ้ดูน้ำครับ น้ำเยอะมาก น้ำยังเยอะอยู่เลยนะครับ อุ๊ย <laughs> โอ้เดินไป โอ้แม่เกี่ยวหญ้าอยู่นี่
เดี๋ยวมันเสียคัน
คอรวงข้าวมันจะหักไม้
ยามันโตโตหมดมันหลอก
อืม พอจะเดินเลยแม่แล้วครับ
โอ้หมดมันจะหลอก
เดินยังไม่ถึง วิ่งบนเลย โอ้หญ้าเยอะตรงนี้ นี่แหละครับผลของการที่ว่า มัน ติดแล้งนะครับแล้งอยู่พักหนึ่งก็มีหญ้าขึ้นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ หญ้าท้องแตกนะครับ อึบ ข้ามอึบ นี่นะครับ ออกรวงแล้วนะครับ ก็ ตอนที่ว่าเขาเหลืองพ่อสาทรจะมาลงให้ดูอีกทีนะครับ คอยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะช่องพ่อสาทรก็เป็นช่องเกษตรผสมผสานนะครับ พา ดู ทำนาพอเสร็จหน้าทำนาก็ ทำมาหากินตามธรรมชาติไป หาปลาหากุ้งหาหอย ตามคลอง
หาอยู่พูดเลย
แม่ว่า ปลาอย่าพูดเลย นี่ครับนี่สูงนะครับนี่ก็งามนะครับ ยังไม่ถึง ยังไม่เดินเดินยังไม่ถึงครึ่งเลยเหนื่อยแล้ว ห้าไร่นะครับ ก็ประมาณนี้ตรงนี้ก็งามนะ นู่นเป็นดอกผือนะครับ นี่ตรงนี้งามแม่ดำเอานะครับ หวานมั่งดำมั่งนะครับ ก็เรามีที่นาอยู่แค่นี้เนาะ เราก็ทำ ทำกินไป เหลือจากกินแล้วก็เอาไว้เก็บเป็นข้าวปลูกไปนะครับเป็นทำพันธุ์ต่อไปนะครับนี่ครับนี่กขอสิบห้านะครับ เหนื่อยเหมือนกันคนคนถ่ายก็เหนื่อยแล้วหยุด
ของที่หาไปไหน
ก็นี่นี่หอม หอมมะลิศูนย์ห้า ข้าพูดผิดนี่ สงสัยพ่อพูดผิดอีกว่าแม่บอกก็ขอที่ก็ขอสิบห้าที่ไหน นี่ข้าวมะลิศูนย์ห้านะครับ แม่เดินผ่านแม่มานู้นแม่ดังได้ยินเดี๋ยวพ่อพ่อบอกผิดนะครับ <laughs> โอ้ยเนาะ คนภาคก็ยังภาคผิดอยู่เลย
หมดตัดขา
อืมหมดกัดอีกแล้วออกขึ้นมาแล้ว พาเดินเข้าไป สงสัย วิ่งลึกก็สงสัยลงไม่ได้ครับ นี่ข้างบนนะครับเนี่ย ข้างบนยังน้ำลึกขนาดนี้นะครับ พ่อสาทรจะพาไปดูโน่น วิ่งลึกนะครับ โอ๊ย นี่แหละข้าวนกครับ ข้าวนกคู่กับ ข้าวหอมมะลิเลยนะครับหนึ่งเขาเป็นสีดำ มีทุกที่แล้วครับข้าวนก ขนาดข้าวปลูกเราเก็บอย่างดีนะไม่มีอะไรปนเลยปนเลยนะครับ ก็ยังเป็นนะครับแต่ก็ยังมีข้าวนกเกิดขึ้นอยู่เลยครับ จะพาเดินเข้าไปดูข้างในครับ พ่อลงพ่อสาทรลงไปไม่ได้แล้ว ลงมาได้แค่ตรงนี้นะครับ จะบอกว่ามีอะไรมีแต่ข้าวนกนะครับนี่มีนี่ก็ ข้าวหอมมะลิศูนย์ห้านะครับ พ่อสาทรก็เดินมา นี่แหละครับเดี๋ยวแม่ก็นี่แหละครับนี่ข้าวนกครับ งามเหมือนข้าวเลยแต่เขาเป็นสีแดง มีข้าวปนเยอะจัง ปีนี้ปีนี้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับเนี่ย อืม อืมเดินมาถึงแค่นี้แล้วครับ นู่นลงไปไม่ได้แล้ว มันน้ำมันลึกนะครับพ่อสาทรก็จะขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้พ่อสาทรก็อาจจะเอาไว้แค่นี้นะครับ โอ้โหเดินมาก็เหนื่อยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจนะครับ ที่เข้ามารับชมให้นะครับคลิปนี้พ่อสาทรเอาไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับว่าข้าว สิ้นเดือนนี้ก็เหลืองหมดแล้วนะครับแต่สิ้นเดือนพ่อสาทรจะพามาดูใหม่นะครับไลน์นี้เอ้ย <laughs> คลิปนี้พ่อสาทรเอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาชม